สวัสดีค่ะ ท่ามกลางขุนเขาในเขตอำเภอปากช่อง มีสถานที่ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่รวบรวมงานศิลปะภาพวาดจากฝีมือศิลปินชั้นครูระดับประเทศไว้หลายร้อยภาพ รวมถึงงานประติมากรรมอีกจำนวนมาก ซึ่งสถานที่แห่งนี้คือ Khao Yai Art Museum ค่ะ
Khao Yai Art Museum เป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของคุณพงษ์ชัยจินดาสุข ผู้รักในงานศิลปะ ที่สร้างขึ้นบนเนื้อที่กว่า 20 ไร่ โดยตัวอาคารจัดแสดงถูกออกแบบด้วยการดึงเอาธรรมชาติของภูเขาในเขาใหญ่ บวกกับรูปทรงเรขาคณิตที่มนุษย์สร้าง เข้ากับสัญลักษณ์ของมิวเซียม ที่ออกแบบให้มีเส้นสายเป็นกรอบสี่เหลี่ยม โดยมีโครงสร้างเป็นเหล็ก เปลือกของอาคารเป็นปูนเปลือย ผสานเข้ากับกระจกบานใหญ่ เพื่อให้มองเห็นทิวทัศน์ของเขาใหญ่แบบพาโนรามา โดยมีการจัดแสดงงานศิลปะทั้งภายในและภายนอกอาคาร เปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ภายในอาคารจัดแสดงถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน โดยจะจัดแสดงงานศิลป์จากศิลปินชั้นครูหลากหลายแนว รวมไปถึงผลงานของศิลปินรุ่นใหม่ๆอีกมากมายเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีพื้นที่กลางแจ้งที่จัดแสดงงานศิลป์อีกด้วย ถ้าหากใครที่ชื่นชอบชมงานศิลปะท่ามกลางสวนเขียวขจีแล้วล่ะก็ คงจะเดินดูเดินชม เสพงานศิลป์กันอย่างเพลิดเพลินแน่นอน และถ้าอยากได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วยแล้ว ที่นี่ก็ยังมีช็อปของที่ระลึกอย่างร้าน Art Shop อยู่ด้านบนของหอศิลป์อีกด้วยค่ะ แต่ถ้ายังไม่อิ่มเอมใจกับงานศิลป์ที่จัดแสดงไว้ ที่นี่ยังมีบริการที่พักแบบ Art Pool Villa ในชื่อ Art Space ซึ่งตกแต่งด้วยงานจิตรกรรมและประติมากรรมที่จัดวางได้อย่างลงตัวและไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละหลัง ภายใต้แนวคิดที่ว่า การพักอาศัยภายในบ้านที่เต็มไปด้วยผลงานศิลปะชั้นยอด จะเป็นส่วนสร้างเสริมสุนทรียะ เติมเต็มความอิ่มเอิบใจและผ่อนคลายให้ผู้พักอาศัยได้รื่นรมกับงานศิลปะและธรรมชาติแวดล้อมนั่นเอง
เรียกได้ว่าหากจะมาเที่ยวชมงาน Thailand Biennale ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้แบบยาวๆในช่วงวันหยุด ก็สามารถมาพักค้างที่นี่ได้ ซึมซับบรรยากาศงานศิลป์ สูดอากาศสดชื่นจากป่าเขาใหญ่ แล้วไปต่อยังหอศิลป์ Art Gallery ที่อยู่ในพื้นที่ปากช่องได้อย่างสบายๆเลยค่ะ